สวัสดียามเย็นครับเพื่อนเพื่อน ครับวันนี้ ชมสวนหน่อย ชมสวนฝรั่งหน่อยนะครับ ตัดหญ้า หญ้าตอนนี้นี่ ตัดบ่อยนะครับ หน้าฝน หน้าแล้งนี่ ตัดน้อยครับ แต่ว่า รดน้ำเยอะ ข้อดีหน้าฝนก็คือไม่ต้องรดน้ำนะฮะ แต่ว่าต้องดูแลเรื่อง ความสะอาดนะครับ เรื่องวัชพืช เรื่องตัดหญ้านะครับ เรื่องเชื้อรานะฮะ ครับนี่ ก็พันธุ์หงจ้วนซื้อนะครับ ครับไอ้ที่พอเก็บก็มี ไอ้ที่ห่อไปไม่นานก็มี ไอ้ที่พอห่อก็มี ไอ้ที่เป็นดอกก็มีนะครับ หลักการคือ ทำผลทั้งปี ให้มีผลมี กินครับตลอดทั้งปีเลยนะครับ ตอนนี้เนี่ย กิ่งฝรั่งนี่ยื่นถึงกันแล้วนะครับ ระยะห่างของแถว ก็จะอยู่ประมาณ 4 เมตร ครับ ทำเป็นโครงอย่างนี้ก็สวยดีนะครับ มันไม่ต้องมีไม้ค้ำยันเยอะ เวลาตัดหญ้าก็ เห็นไหมครับอันนี้ ก็สะดวกนะครับ ตัดหญ้าสะดวก เข้าไปห่อเข้าไปอะไรนะครับ ตัดแต่งกิ่ง ให้โปร่งๆเข้าไว้ให้เหมาะสมกับลูกนะครับ ลูกสวยกำลังพอดีห่อเลยนะครับ ปลูกเสริมก็มีนะครับ โตช้า ก็ตัดออก อย่าไปเก็บเอาไว้นะครับ ต้นไหนที่ไม่โตเนี่ย ผ่านไป ประมาณสัก 7-8 เดือนนี่ถ้าไม่เห็นแววนี่เอาออกไปเลยนะฮะอย่าไปเสียดายมัน ครับต้นนี้น่าจะสมบูรณ์ที่สุดนะครับต้นนี้อายุไม่เยอะนะอายุ ปีกว่า ปลูกเดือนกุมภานะครับวันที่1 กุมภา ครับแต่ว่าให้ผลผลิตเยอะมาก ต้นใหญ่สมบูรณ์นะครับเป็นต้นเสียบยอดนะครับเนี่ยไม่ใช่กิ่งตอนนะ ครับชุดนี้เป็นต้นเสียบยอด นะครับ สองต้นนี้กิ่งชนกันแล้ว เดินข้างล่างสบายครับ ทำให้โปร่งๆนิดนึง ครับชมสวนกันยามเย็นนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ประมาณนี้ก่อนขอบคุณครับสวัสดีครับ